ขอบคุณมากๆค่ะพี่สาวตุ้มมาเล่าเรื่องซิกนี่ให้ฟังนะคะขณะที่นางเล่าเรื่องซิกนี่เมย์ก็เล่าเรื่องมิกกี้ให้นางฟังด้วยนะคะเพราะว่า เมย์ก็จะเล่าว่าเมย์ก็ตัดเข้ารายการอัตโนมัติให้เมย์ไหมอ๋อตัดเข้าอยู่เนาะ บอกข้อคุณใช้ข้อมูลไปครบหนึ่งวันแล้วนะคะขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มัน ชัดนะคะ เออพี่สาวตุ้มยังอยู่พี่สาวตุ้มไม่ต้องห่วงเมย์นะคะไปได้เลย ป้าช่องนี้แหมสี่ร้อยยี่สิบหกคนค่ะ ขนาดของเมย์ยังดีดไปช่องนางนะคะทุกคน นะคะขอบคุณมากๆค่ะไม่ต้องห่วงเมย์นะคะเมย์สีได้สีได้เพราะว่าวันนี้สี ไปโบสถ์กลับมาแล้วก็ ตอนแรกว่าจะไปไลฟ์น้ำนะคะท่าน้ำที่อยู่ ตรงวัดกลางนะคลองบางหลวงนะคะแต่ว่าเมย์ พอกลับเข้ามาบ้านพอเราอะไรเสร็จก็ฝนตกพอดีนะคะพอฝนตกก็ ตกลากยาวเลยนะคะมาถึงตอนนี้ก็ยัง เห็นคนเดินเขากางร่มอยู่แต่เมย์มอง พื้นมันก็ไม่ได้เปียกนะมันมัน มันอยู่บริเวณเนี่ยหน้าบ้านเรานะคะกันสาดก็จะมีหยดอยู่บ้างแต่ว่าถ้าตัวถนนเองเนี่ย เห็นว่ามันแห้งแล้วนะตอนนี้ โอ้ยสามทุ่มแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวพี่น้องสุดใจไปนอนได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องห่วงพี่เนาะ เดี๋ยวพี่จะ ลากนางไปอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าจะให้มันได้หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ โอ้ไม่รู้ข้อมูลขึ้นว่าอะไร ถึงขีดจำกัดของเน็ต มาถึงขีดจำกัดอะไรตอนนี้คะ เดี๋ยวดูว่าแน่นะบางทีมันอาจจะวูบหายไปเลยนะคะเพราะว่านี้มันแจ้งมาแล้วว่าเน็ตเมถึงขีดจำกัดก็คือหมุนวนวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าสมมติว่ามันตัดไปชึบ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะ ปรับเปิดอัตโนมัตินะคะแต่ทีนี้ถ้าหากว่ามันตัดชึบแล้วหายไปเลยพี่น้องก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องห่วงเมย์เนาะ วันหยุดสบายๆค่ะ <laughs> สบายๆนะคะกินข้าวแล้วนะคะแต่กว่าจะได้นอนเมย์ก็กินอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง กว่าจะได้นอนกินอีกรอบหนึ่งค่ะเป็นธรรมเนียมของเมย์เนาะ คือ วันนี้ที่เมย์ไลฟ์จริงๆวันอาทิตย์เนี่ยเมย์กะจะไม่ไลฟ์นะเพราะว่าถ้าไลฟ์ก็คือจะออกไปไลฟ์นอกสถานที่นะคะแต่ว่าวันนี้ พอดีช่วงนี้เครื่องเครื่องอ่านตัวนี้นะมันจะหน้าเป็นสีนี้นะคะพี่น้อง <laughs> อ่านไม่ได้เนาะอ่านได้อยู่แต่ จะไม่รู้ว่ามันชัดหรือไม่ชัดเนี่ยมันจะดูไม่ออกนะคะแต่ก็ก็เลยใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ ตัวช่วยอยู่ก็เลยต้องไลฟ์วันที่มีตัวช่วยนะคะวันที่ไม่มีตัวช่วยก็ ไม่ไลฟ์ก็ได้แต่วันนี้ควรอย่างยิ่งที่จะไลฟ์แต่เมย์ว่าวัน วันอาทิตย์เนี่ยเท่าที่เมย์ วันอาทิตย์ช่วงนี้นะเท่าที่เมย์เมย์ว่าคนจะไม่ค่อยดูพวกนี้หรอกเราว่านะก็จะไปดูอ่า ดูดูแลครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวในวันนี้พอดีวันนี้คุณครูก็ได้กลับมากินข้าวนะคะ เราก็จะเบาๆไม่มีธุรกิจธุรกรรมที่เมย์จะต้องไปทำนะคะ นอกจากเมย์จะทำงานที่เมย์ตัดเอเซทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะตัดอันนี้ไปด้วยแล้วไลฟ์ไปด้วย บางทีเมย์ก็เลยเอ้าวันหยุดเมย์ไม่ต้องขยันวันหยุดก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะวันหยุดเมย์ก็เลยเออก็หยุดอยู่เฉยๆก็นั่งคุยเฉยๆอย่างเงี้ยก็ได้ ก็คือไม่ต้องมาตัดอันนี้ไปด้วยอะไรตอนแรกนึกว่าจะตัดไปด้วยนะคะ อันนี้ตอนตัดเดี๋ยวเมย์จะไปทำคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้อยู่เนาะวันนี้ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้มีคลิปอยู่นะคะ แต่อันนี้มันลงยากนะคะ ลงแล้วสองสามวันก็ไม่เสร็จนะคะ ลงได้แต่คลิป short เนาะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะคะ ส่วน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เอาไปลงอีกช่องหนึ่งได้เนี่ย เพราะว่ามันจะลงด้วยเครื่องนี้นะคะ พี่น้อง <laughs> ดูสีนานนะ เมย์จะเช็คไม่ได้ว่าเมย์ขั้นตอนยุ่งยากเยอะแยะมากมายนะคะเลยนะ เมย์ก็จะไปเช็คจากอันอันอันอื่นก่อนนะคะ แล้วก็ลิงก์มาที่ตัวนี้แล้วก็จะมาโพสต์ลง อันนี้ใช้เน็ตบ้านนะคะ ตัวนี้เนาะใช้เน็ตบ้านแล้วตอนหลังนางก็เกิดมีปัญหาเหมือนกันนะค้างเป็นระยะระยะนะคะทำให้ยุ่งยากอีกเหมือนกันนะอันนี้ ตัดช่องทางเมย์ทุกทางนะคะ ตอนนี้นะ ตัดช่องทางเมย์ทุกทางนะคะ แต่เมย์ก็ทำต่อไปอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ย่อท้อเท่าไหร่เนาะขอบคุณมากขอบคุณพี่สาวตุ้มด้วยจ้ะไปได้เลยเนาะเมย์เข้าใจว่านางออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะดูตัวเลขที่มันเหลืออยู่แค่นี้ ส่วนเมย์ก็จะลากต่อไปเหลืออีกแค่สองนาทีเองนะคะ พี่น้องขอบคุณมากๆวันนี้เมย์ไม่ได้กด